ไปละ
เสหัวมัน
ไอ้
ลงไปหัน ได้แล้วนี่นี่นี่เอาไปเอาไปพี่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 
มีสองตัวเลย
สอง
ไป เอาเดี๋ยวของแท้ นั่น สวัสดีครับพบกับบ่าวอำอิสานบ้านโคกน้อยอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้จะพาพี่น้องมาสอนปลาด้วยพี่น้อง สอนปลาอยู่หนองสาน้อยๆพี่น้องอยู่กลางไหนากลางฝาย ตอนนี้แม่เฒ่าแหลมกำลังเอาหากบัวลื้อบัวขึ้นอยู่พี่น้อง เพื่อจะสอนปลา เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม
ก็ให้คือ
ลมบ่ ปลาจะมาลงห้อยตีนหมดบ่
โอ้ย
โอ้จะได้ไปปลูกโคกน้องหน้าด้วยนี่ ก็จะเอาไปใส่ซาเลี้ยงไว้น้ำอยู่นี่ ตอนนี้น้ำกับบ่เลิกได้พี่น้องน้องน้อยๆนี่ปลาหลาย ตอนบาเอามาเกี่ยวเขาหน้าให้นี่ปลายังได้ปลาอยู่พี่น้อง
โอ้ยมันสิถอดเกือบทีมและอำ
ฮะ
ถอดเกือบทีมและบาน
โอ้นี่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 ไม่แหลม
ไป
นี่นี่นี่มาจับเอามาจับเอานี่ นี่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 
ถอดเกือบทีมก่อน
มันยังอยู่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 อยู่นี่
ไปบ่รอด
นี่ยังอยู่อยู่นี่ เอาดีๆเด้อ นี่ตัวตัวใหญ่อยู่เด้อนี่ นี่น้องนี่นี่ นี่เอาดีๆเด้อสองมืองุ้มเลยเด้อ เออนั่นละ
จักไซ
ไอ้อยู่หันแล้วเมื่อกี้นี่
มันหมดแล้ว
อ้าวมุนตมบ่
อืม
ฮะ
หมดไปแล้วมันบ่เห็นนั่น
โอ้ยตัวใหญ่อยู่เด้มันดิ้นตับปับขึ้นมา
ไปแล้วมันลุหลอดแล้ว
โอ้ยปลากระมุดตมเป็นบาดนี่ อ่ะโอ้ยพูดมันโดดออกแล้วนั่น โอ้สอนที่เดียวกับพ่อกินดอกนี่ แต่บางหันมันจะมีขอนไม้อยู่บางหันนั่น บางหันละจะมีขอนไม้ บาทแรกบาทแรกมาลุ้นบาทแรกกัน โอ้โห โอ้ยหมดผมไปละ โอ้หมดขนาดเลย ทิ้งขึ้นเห็นมาแล้ว เออเออเร็วเร็ว ออกแล้วไปจัก ยกขึ้นมารถ ฮะ ที่มีซีรี
โอ้ยนักตม
ใช้ป่า
นี่เด้
เห็นแต่ผ้าแข็ง
ก็จะบคอตัว
กับเมื่อกี้นี่แต่เป็นไงหนึ่ง
หามตัวสั่ง แย่งขาดที่น่ะ
โมแมน
มาขาดนะมันโดดออก
มาแก้แม่ปลาเข็งนี่แหละ
ลองมา เอาไปขึ้นทัน โอ้ยปลาคอตัวเป็นไงหนึ่ง
เอามีดไปใส่
รับจาก
ไปแล้วคุณนัท ไปไป ขึ้นทันบอก ก็บวนบอก หันขอใหม่ด้วย
กำลังสิวะ
เอาลงแม่กับตาแค่เห็นหน้า
นั่นล่ะกำลังสิว่าเออว่าคือเมื่อกี้ปลาใส่กระตา
เอากระตาดี
ต้มเลยปลายเลย
ขอไปแล้วคนนึง
ได้กี่ตัวแล้ว
เนาะ
กี่ตัวละ แม่ถึงจะลง คุณคุณแม่แม่มันภาษามันมาลองเลยค่ะ ภาษามันลองเลยค่ะ
เอาอยู่อยู่
นักต้มร้ายเลย ห้าแล้วมันออกตัวอ่ำ
คือไปเห็น
มันก็แข็งสองโต
ไอ้นี่นี่เด้
โอ้ no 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 มันเด่นมันเด่น
งั้นเอามาใส่ปลาเข็ง ได้แล้วกี่ตัว เข้ากันนี่ละ
เดี๋ยวนัดนี่
เฮ้ยเดี๋ยว ปลาช่อนปลาช่อน
นัดนี่
สองตัว
โอ้ย
เอาเอาใส่กระตาที่แม่มือจะเปื้อน
ย้อยมาดี
เอาแย่งมันมามันจังสิอยู่
ขอจับด้วย ค่ะอ่ะใส่ มาจับปลาเข็งที่ใครมีถุงมือ ไหน
พี่ค่ะ
โอ้ตัวยังไงไปใส่เมือดวะ
อันนี้
ปลาด็อกเตอร์ ปลาด็อกเตอร์
แย่งตัวรวยแล้วมันพอ สวยไหม
โอ้ยายผู ปลาตำกระคานน่ะ
จะได้สูงไหมอ่ะ เป็นทางใต้ได้บาน
ทางไหน
จะเป็นทางขึ้น
ปลาด็อกเตอร์ ไอ้ปลาก็
ปวดหลังเนี่ย
ปลาด็อกเตอร์
ห้ามโยกมามา
อือ
ให้ นัดเมานะ ยับเอาอัน
ถ้าออกแล้วพี่จัก ที่กันมา
วู้
นี่
โอ้ยผมอยากหา
ปลาช่อนนา
เอาเอา
โอ้ปลาช่อนทะเล เอาถุงถือ เอาปลาช่อนไปทิ้ง ปลา ด็อกเตอร์ใส่นี่
มันสมหมดแล้วนะ
ก็บ่เห็น
มันสมหมดแล้ว บ่มี
เห็นมันมาตรงตรงร่องเล็กเนี่ย
เห็นบ่
เห็นมันมาตรงนี้มันลอยพรึบมาเนี่ย
ได้ขึ้นมาหันแม่น้ำปลาบัวน่ะ
ไป ไป ทางขอน ขอนเลย
มันจมอยู่ที่พื้น
แต่ว่าปลาหลายๆ
ไล่มันออกจากร่องๆนะ มันจะชอบอยู่ร่องๆอย่างนี้
โอ้ <laughs> ไม่ใช่ขี้ต้ม มาหาขี้ต้มขึ้นมาก่อน
ปลาหลายเลยเนาะ
เฮ้ยปลาคออยู่ใส่ก่อน
เห็นมันไปตรงร่องนั่นนะ
มาตามมาตามมาตามมา
เห็นมันมาตรงร่องบวกควายนี่
เอาอันนี้มากัดไว้ก่อนอันนี้มากัดไว้ก่อนแม่ล่ะ
เอาคือบ่แยงไปกัน
ฮะ
แยงไปกัน
เอาเงี้ยกัดไว้ทาง
ถ้ากั้นตรงนี้เราก็ไล่จากตรงนี้ไป
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไล่อย่าเฝ้าไล่ได้เอากลับไปกันก่อน
สงสัยมันเดินไปหัน
เออมันบืดไปหัน
สอนไปกันหมดแล้ว
ปลาคือปลาหลายคือปีกา
ปลาตัวง่ายนึงที่แรกที่แรกตัวง่ายเนาะ
มันหมดขี้ตมแล้ว
มันอยู่ในกรง
โอ้สิโตมกเลิกอยู่
กันอีเบียไม่ใช่ได้เกลือคือกล้วยบ่ ถอดเสื้อออกเบิดแล้วก็เกลือโชว์เห็นแต่ตาหมอกกล่องอยู่
โอ้ยโอ้โหเหยียบหัวปลา
นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะ
เออ
เห็นมันมาล่องนี้
อ่ะ มาสิจักไปไล่
เอาบาน
ใครใครจะไล่
ใครจะลงไปไล่ เออพี่แกไปจับ
จับจับจับ
ไหน
ไงบ่ โอ้ยยังบ่กันบ่ก็หมดอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยไปละ
เสหัวมัน
เอ้ย
ลงไปหัน
นู่น ว้าวได้แล้วนี่นี่นี่เอาไปเอาไปพี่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 
มีสองตัวด้วย
สอง ที่ที่ว่างนี่อ้ำ ที่ว่างนี่ล่ะ
เอาไปไม่ใช่นี่ตัวเล็ก
ไป
ไหนตัวตัวที่มาเมื่อกี้
ได้อีกได้อีก
ไม่ใช่ใหญ่นะ
ใช้กลาง
ใช้กลาง
ใช้พอดีผล
ใช้ใช้จาน
พอดีปนใส่ชุดนี้ดอก
ไปเลยแล้วก่อนต่อ
กวนมันจังดิ้น
อืม
มันก็หมดขี้ต้มแล้วกวนดิ้น
เป็นไง
นี่เราเสด็จ
ไม่แสบนะ
โอ้ที่ไหนล่ะ
มันมีหัว
อยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน
ไม่จะไล่มันออกจากหินแถวนี้
บ่อยห้า
มันชอบมาลี่อยู่แถวนี้
ว้าบาด
หมดตัวมาแล้ว
โอ้ยจม
มีไหม
โอ้ไม่ได้ขี้ตม ไปเข็ง
ปลาปลาด็อกเตอร์ ปลาด็อกเตอร์ ปลาด็อกเตอร์
ปลาข้อหลายอยู่ด้วยนี่
ปลาด็อกเตอร์ตัวใหญ่ เมื่อกี้เห็นดินอยู่
ไปทางไหน ไม่ใช่ไหนป่า
เราเกิดคนแก่ได้
ไปอยู่แล้ว
ใส่ ร่างกระแต มันจะคนได้กินกับลวกผักนู่นน่ะแล้วก็มีอยู่น่ะ ข้างน้ำเขาได้เลือกลวกตัวนี้เลย
นั่นนั่นบ่อนนี่
น้ำหัวน้ำหัวปี
อันนั้น มันก็มาเป็นพ่อ ก็ผักกิ่วโอ้แซ่บ กำลังมีกินมาเดียวเบิดหนาม
ลม
แล้วง
ขาหมดตัวมาแล้วโอ้ตาย
หมดเบิดแล้วหมดเบิดแล้ว
โอ๊ะ <laughs> ตกหลุม
No have
แมว
เขาเห็นหลายๆเนาะอามเนาะ
เออบักหลายยังได้ ที่หมดตม
เพียงลง
คิดลงลง
ยกไปขึ้นไว้ยกไปขึ้นไว้
ยกไปก็มันกระโดดเลย
พี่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  ต่อแล้วบ่
คือมีดอยู่ไส
มา
เด้อ
โอ้
หู
งูบ่
นี่เลยอ่ะ
โอ้ เงียนกันนะ หุ่นมันจะออกแล้วหุ่นตายหุ่น
ทำไมเป็นอย่างนี้ มันรูดๆอย่างนี้
โอ้ นี่งู
แมงตับเต่าก็มี ได้หนึ่งตัวเหรอ
มีปลาอยู่บ่ มีอยู่เอามา โอ้เอาไปขายนี่
อืม
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล
ได้แหงูได้แห
ปลาไหลมีเกล็ด
ไปได้ถุง
ก็จะเห็นเต็นหลายตัวอยู่
หลายจนมันหมดตม
มันย้อนขี้ตม
เอาไปเอาบ่หันแม่แหลม
ฮะ
แกน่ะไปหูแกน่ะบัด
ปีนี้บ่มีปลาใหญ่เนาะ
นี่ตอนบาดแรกต้องคอแขนนี่โดดนั่น
มันตม
เนาะ
มุดตม
จม
เออ
ที่ตมมันหลาย
ฮะ เล่าแล้ว ไม่ใช่เราก็เมื่อแล้ว
เข้าไปแล้ว จับจับเสาไว้เห็นไหม หลายตัวอยู่ได้
เข้าไปกี่ตัวแล้ว
พูดพูด หลายตัวอยู่ได้
หลายโตก็จะเขาบ่เขา
มีมาเนาะมีกี่ตัวมีอยู่มีอยู่
ว้าว
พูดโอ้
ว้าวว้าวมันวิ่งกลับไปนู่น
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้
ตัวเล็ก
อีกตัวหนึ่งเป็นตาหางตะเข็ง
มันก็เตา
ใช่ไหมคนเอาจะนั่งกินอยู่สิ เอาแม่มาใส่แม่
มันก็เตา
เอาตะกร้ามาใส่
ห่วย
โอ้ปลาปลา
ยังมีอยู่ตัวนี้
ช่อนเล็ก ปลากระโดดกินตึกตึกตึก
โอ้ยปลาคอใหญ่ไปใส่มาเนาะปลาคอใหญ่เนาะ
เอาแม่แม่มันก็เต่าน่ะ
อืม
นี่นี่นี่อาม
ผมเสียบบ่แม่ตาเต่า
ปลามัน มัน
นี่พี่น้องผลงานครับผม ปลาคอ บ่ใหญ่แห้ง นี่ พ่อได้ปนอยู่พี่น้อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่นะครับเด้อไปปนปลากินก่อน บ่หมันมาไหนครับเดี๋ยวจะปลาคอน้อย ปลาคอใหญ่มือต้มหมด ผุ่นท่านผู้ชม นั่งทากินอยู่พี่น้องพุ่น <laughs> โอ้คุณว่าไปเห็นแต่ปลาแต่ปลาคอน้อยเนาะคุณว่าอ่ะแต่น้อยกินหน่อยไปตามหน่อยนะพี่น้องอ่ะก็ฝากไว้ที่นี่นะครับผมสวัสดีครับ